เอาละฮะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราก็ อยู่ในเกม Pokemon Go นั่นเองนะฮะ <laughs> ก็หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่า เอ๊ะนี่มึงเล่นได้แล้วเหรอนะฮะ จริงๆคือยังเล่นไม่ได้นะครับ <laughs> แต่ว่าในช่วงนี้นะฮะ มันมีคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะ ซึ่งนั่นก็คือ วิธีการจับ Pikachu นั่นเองนะครับ ก็ ในช่วงเริ่มต้นนะฮะสำหรับเกมโปเกมอนนะครับ ก็จะมีการให้เราเลือกโปเกมอนสามตัวใช่ไหมฮะ ก็จะมีฮิโตคังเงะซินิกาเมะคุจิกิดาเนะใช่ไหมครับ ทั้งสามตัวนะฮะ ซึ่ง หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันสามารถที่จะเลือกเป็น Pikachu ได้ด้วยนะครับ วิธีการนะครับเขาบอกว่า หลังจากที่ Professor Willow เนี่ยให้เราได้เลือกโปเกมอนสำหรับใช้เป็นคู่หูในการออกเดินทางนะฮะทั้งสามตัวเนี่ยให้เราเดินทางไปเลยนะฮะโดยไม่ต้องเลือกโปเกมอนสามตัวนั้นนะฮะเดินออกจากจุดนั้นเลยนะครับ จี พี เอส เนี่ยก็จะมีการบันทึกว่าเราออกจากโซนนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเดินออกจาก area ตรงนี้นะฮะแล้วมาดูกันว่า หลังจากที่เราปฏิเสธการเลือก starter ทั้งสามตัวนี้นะฮะเราจะจับ Pikachu ได้หรือเปล่าหรือว่า Pikachu จะโผล่มาให้เราจับหรือเปล่านะครับ area ที่ผมอยู่ในตอนนี้นะฮะก็เป็นแถว เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆกันนะครับผมจะลองเดินออกจากจุดนี้นะฮะแล้วก็ดูว่า จะมี Pikachu มาให้เราจับหรือเปล่านะฮะไปกันเลยฮะ ตอนนี้ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขออภัยนะครับเพราะว่า มันเป็นสวนสาธารณะแล้วก็มีรถวิ่งอยู่ เต็มไปหมดเลยนะฮะ ข้างๆมีนกร้องนะมีกระรอกด้วยนะครับโคตรได้ฟีลลิ่งเลยนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองเดินออกจากจุดนี้ดูนะครับ โอ้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะฮะ เหมือนฝนกำลังจะตกด้วยนะครับ <laughs> ลมพัดดังเลยถ้าเกิดเสียงไม่ดีก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเริ่มเดินดูเลยนะฮะว่าไอ้สามตัวนี้มันจะหายไปแล้วก็โผล่มาอีกรอบหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าสี่รอบนะฮะลองทำแบบนี้สี่รอบ แล้วก็มันจะมี Pikachu มาให้ เลือกจับนะครับ นี่ผมกำลังเดินวนหาทางออกจาก สวนสาธารณะนะครับ ไอ้เหี้ยไปทางไหนวะเนี่ย โอเคตอนนี้เหมือนว่า เหมือนว่ามัน มันมาถึงจุดที่สองแล้วนะฮะถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ คือมันไอชุดสามตัวแรกเนี่ยมันโผล่มาให้จับเป็นครั้งที่สองแล้วนะ เพราะว่าหน้าจอสั่นเมื่อกี้นะครับ คิดว่าใช่ เราจะรอจับ อ่าจุดที่สามขึ้นมาแล้วนะฮะตอนนี้ คือตอนนี้ผมไม่วิ่งอยู่กลางเออไม่ได้เดินอยู่กลางถนนนะฮะ แต่กำลังจะขึ้นสะพานลอยนะครับ โอเค รอบต่อไปเนี่ย หวังว่าจะได้เจอ Pikachu ที่เรารอคอยอยู่นะฮะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า โคตรลงทุนโคตรร้อนเนี่ยตอนนี้ ตอนนี้ผม ข้ามจาก ฝั่งเซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะมาฝั่งยูเนียนมอลล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้ามสะพานลอยมานะฮะ คือคิดว่ามันต้องเดินให้ออกจาก area เดิมๆนะครับมันถึงจะ เริ่ม refresh โซน จี พี เอส ใหม่นะครับ ก็มาดูกัน โอ้ยังไม่มาอีกเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยมาไกลแล้วเนี่ย เน็ตกูเป็นไรปะเนี่ย โอเคฮะตอนนี้เหมือนจะเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ คิดว่าครั้งต่อไปเนี่ยน่าจะ น่าจะมี Pikachu โผล่มาแล้วนะฮะแสดงว่ามันไม่ใช่รอบที่สี่แต่เป็น หลังจากสี่ครั้งนะฮะก็คือรอบที่ห้านั่นเอง ถ้าผม ไม่เข้าใจผิดนะ <laughs> เพราะว่า ก็เพิ่งมาลองนะครับ ก็คือมันมีเป็นเหมือน เป็นบทความของ ทางฝรั่งนะฮะเขาก็ได้เขียนเอาไว้นะครับแล้วก็มีคนไทยไปแปลมาอีกทีนะครับ ผมก็ถือโอกาสมาลองเลยนะกันเพราะว่าช่วงนี้มันยัง ไม่เปิดให้โซนเอเชียเล่นนะฮะก็ทั้งไทยทั้งเวียดนามก็ต่าง กำลังรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อนะ รวมรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับ นี้ก็ถือว่าเป็นการสนองตัณหานะครับ โอเค รอบที่สี่รอบที่สี่ ต่อไปรอบที่ห้านะครับ โอเคครับรอบที่ห้าแล้วนะฮะยังไม่โผล่มาเลยนะครับ ยัดเข้ไอสัตว์ <laughs> จะให้กูเดินไปถึงไหนเนี่ย ชิบหายละ ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเรา เราเทสไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเดินจากถนนเส้นนี้นะฮะ คือบางทีไอ้ตอนแรกอะที่มัน refresh อาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ใน area เดียวกับ ตรงสวนสาธารณะตรงนั้นนะมันก็เลยอาจจะไม่ refresh ให้เรานะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าอันนี้เป็นอ่าเป็นจุดที่สาม นะครับ ไม่รู้อ่ะจุดเท่าไหร่แล้วไม่รู้ <laughs> กูไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอ Pikachu อ่ะเอาดิ <laughs> ยังไงก็คิดว่าหลังจากที่เปิดให้คนไทยเล่นแล้วเนี่ยผมก็คงไม่ใช้ ไอ ดี นี้นะ เพราะว่าจะเริ่มเล่นใหม่นะครับ เรามาไกลแล้ว อ่ายังไม่มาอีกนะครับ ไอ้เคมึงโกหกกูปะเนี่ย ไอ้เหี้ย ดูนู่นนะฮะสา สวนสาธารณะที่เราเดินมานะครับเห็นไหม ตรงโน้นเนี่ยเดินมานี่นั่งประมาณสองกิโลได้แล้วมั้งเนี่ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ไม่เป็นไรฮะเพื่อ เพื่อทดสอบนะฮะว่ามันจริงหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองดู เยสเคมาแล้วครับ ในที่สุดนะฮะ ในที่สุดก็เจอแล้วนะครับ Pikachu นะฮะก็ประมาณ สามสี่ รอบ นะครับหลังจากที่ refresh มันเหมือนต้องต้องเดินออกจากโซนที่เรา เราเกิดสักนิดนึงอ่ะมันถึงจะโผล่มานะครับเอาเป็นว่าเรามาจับกันเลยดีกว่าฮะ อ่าเขาบอกว่าให้เปิด อ่าเปิดคาเมล่านะฮะเปิดกล้องโชว์นะครับ ได้เลยจัดไปฮะ โอเคครับตอนนี้ก็เนี่ยเห็นไหมฮะ อยู่กลางถนนนะครับตอนนี้คือเดินมาไกลมากนะฮะจากตรงนู้น แม่งโคตรเหนื่อยฮะไม่เป็นไรเรา ยอมเพื่อ Pikachu นะฮะเอาละครับ ได้ดิเฮ้ย ไอ้เหี้ยค้างว่ะ แม่งเอ้ยเป็นไรปะเนี่ย เชี่ยเอ้ยค้างว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเข้าเกมใหม่เดี๋ยวดูว่ามันจับได้หรือเปล่าปกติถ้าโยนจับอย่างนี้ได้มัน ผมเคยนะจับเสร็จแล้วมันหลุดแล้วพอเข้ามาใหม่แม่งก็ได้อะ เดี๋ยวต้องลองเข้าเกมใหม่นะ เอาละฮะหลังจากที่เข้าเกมมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ Professor Willow เขาได้บอกว่า congratulation นะฮะ จับโปเกมอนตัวแรกได้แล้วนะฮะคิดว่าน่าจะเป็น Pikachu นะครับเดี๋ยวมาดูว่าใช่หรือเปล่า อ่าโอเคให้ใส่ชื่อเทรนเนอร์นะครับ อ่ามาดูได้ป่าว Pikachu โอเคครับ โอเคฮะ เราดูว่า ในอ่าโปเกมอนที่เรามีอยู่ฮะจะมี Pikachu หรือเปล่านะครับ มาลุ้นนะฮะไม่กล้ากดฮะ เย้ได้แล้วนะครับ <laughs> อ๋อมาแล้วนะครับ Pikachu นะครับ มาดู status กันนิดนึงนะ อ่าโอเคครับ ก็ โอ้ไม่เร็วนะฮะได้ท่า Thunder มาด้วยนะครับ ซี พี อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับผมเข้าใจว่ามันเป็นตัว starter นะฮะเพราะนั้นก็เลยอ่า status อาจจะธรรมดาธรรมดาไปนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะ จับ Pikachu ที่มันแบบมีค่า ซี พี สูงๆก็ อาจจะ ไปเดินหาจับเอาที่อื่นได้นะฮะแล้วช่วงแรกก็ไม่ต้องเลือก Pikachu ก็ได้แต่อันนี้ผมทำมาเป็นตัว test ให้ดูนะครับว่ามันได้จริงๆนะครับ Pikachu นะครับ ถือว่า ข้อมูลตรงนะครับสำหรับ trick เล็กๆน้อยๆนะครับในการเริ่มเกม Pokemon Go นะฮะแล้วก็อยากได้ตัว starter ที่เท่ๆนะฮะที่ไม่ใช่สามตัวแรกนะฮะก็เป็น Pikachu นะครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะฮะ ในเกม Pokemon Go เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเข้าไทยแล้วเนี่ย แล้วมี trick อะไรดีๆใหม่ๆมาผมก็จะหามาแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะฮะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม อ่าบ๊ายบายฮะ